Jingle bell jingle bell jingle all the way เฮ้อาจารย์ขาถึงจะไม่ใช่ซานต้าแต่คริสต์มาสเนี้ยไปหาได้นะ
ครับ เออพูดจริงหรือเปล่า
อ๋อ อาจารย์ขาลัคนาราศีไหนบ้างคะที่หลังจากคริสต์มาสไปเนี่ยมีผัวแน่นอน
ครับ มีอะไรนะ
มีผัว
โอ้โห สี่ลัคนาราศีนะครับที่หลังคริสต์มาสไปนี้นะครับมีผัวแน่นอนนะครับหรือถ้าผู้ชายก็สงสัยจะมีคู่มีแฟนมีเมียแน่ๆได้แก่ ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีธนู นะดาวศุกร์เนี่ยส่งผลเหลือเกินนะครับสองลัคนาราศีเมษ นะครับสามลัคนาราศีกัน นะครับ สี่ลัคนาราศีมิถุน
เย
นะมีโอกาสจะมีรักมีอะไรเข้ามาสัมพันธ์ในชีวิตนะครับ
้
ด้วยอิทธิพลของโยกเกณฑ์ดวงดาวต่างๆตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่านะครับเวลาเราดูเรื่องความรักเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์ก็ต้องดูดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนคู่ครอง แล้วก็ไปดูดาวความรักของแต่ละลัคนาราศีและดาวความรักโดยเฉพาะก็คือดาวศุกร์ สังเกตได้ว่าถ้าช่วงไหนดาวศุกร์เดินดีมักจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่จะเกี่ยวข้องไปได้นานแค่ไหนอยู่ที่พื้นฐานดวงแต่ละคนด้วยแต่สี่ลัคนาราศีที่ซินแสหมิงได้เอ่ยถึงตรงนี้ มีโอกาสที่จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆมีคู่เข้ามาอย่างแน่นอน ฉะนั้นนะครับตามรอบวงโคจรของดวงดวงดาวตรงนี้สรุปได้อีกครั้งว่าลัคนาราศีธนูลัคนาราศี เมษลัคนาราศีกันลัคนาราศีมิถุน มีโอกาสที่จะมีเรื่องรักๆเข้ามานะครับจึงไม่น่าจะแปลกใจว่า หลังคริสต์มาสตรงนี้ซานตาคลอสทำไมนะทำไมนะ
ถึงจะไม่ใช่ซานต้าแต่ไปหาได้นะ
นะถึงไม่ใช่ซานต้าแต่ไปหาได้นะ เออนะครับขอให้ทุกท่านที่ติดตามนะครับทุกช่องทางของ ดวงดีนะครับดูดวงดี Bright ที วี Bright Today โชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนาดังตั้งใจทุกประการวันนี้ซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ